สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับสำหรับฝาเครื่องดื่ม ชูกำลังนะครับ ก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลายท่านก็จะทิ้งนะครับ น้อยคนนะครับที่จะเก็บไว้นะครับขายนะครับ เพราะว่ากว่าจะได้โลนึงก็นานนะครับ ถ้าเป็นเรานะครับ ถ้าเป็นร้านค้าเขาอาจจะเก็บไว้ขายนะครับ เพราะว่ามีเยอะนะครับ แต่ว่าเราไม่ พูดถึงตรงนั้นนะครับ เรามาพูดว่า หลายท่านโยนทิ้งนะครับ โดยที่ไม่รู้ถึงประโยชน์ของเขานะครับ ก็คือเราจะนำของที่เราปกติเราจะทิ้งนะครับ มาทำให้เกิดประโยชน์นะครับ นะครับ ประโยชน์ที่ว่านะครับก็คือเราจะเอามาทำการ ลับมีดนะครับ จะเป็นมีดทำครัวเรานะครับ นี่ครับวิธีการทำนะครับ เราก็จะนำฝานะครับ มาทำการตอกตะปูไว้นะครับ ใกล้ๆกับเขียงนะครับ เพื่อเวลาใช้งานจะได้สะดวกนะครับ ครับส่วนเขียงนะครับ ก็เป็นเขียงที่ผมยังไม่ได้เอามาใช้งานนะครับ ก็จะมี อ่า เป็นเชื้อราอยู่นะครับ อย่าดราม่านะครับ เพราะว่าถ้าเอามาใช้งานแล้วก็จะขูดๆแล้วก็จะไม่มีนะครับ เชื้อราดำๆแบบนี้นะครับ นี่ครับ เรามาทำแบบนี้นะครับ จากนั้นนำตะปูนะครับ มาตอกให้ติดไว้เลยนะครับ นี่ครับ ตอกไว้ข้างๆแบบนี้นะครับ นี่ครับ ตอกติดแบบนี้ครับ ก็แน่นแล้วนะครับ จากนั้นเราก็นำมีดมาลับนะครับ โดยที่เราจะวางนะครับ ตรงไว้แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ คมนะครับ รับรอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูก่อนที่เราจะลับนะครับ ครับ เดี๋ยวมาฝานมะนาวให้ดูนะครับ นี่นะครับ ก่อนที่เราจะลับนะครับ เดี๋ยวเรา หลังจากที่ลับแล้วเรามาดูนะครับ นี่ครับ วางเลยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ประโยชน์นะครับ ก็สะดวกนะครับ เอาติดไว้กับเขียงเรานะครับ เวลาเราต้องการจะใช้ก็ ใช้ได้เลยนะครับ เวลารับนะครับระวางให้แนบ สนิทกันเลยนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ นี่นะครับ เราก็มาทดสอบอ่าฝานมะนาวกันเลยนะครับ นี่นะครับก็คมกริบเลยนะครับ ครับก็เป็นวิธีการที่ อ่าไม่ต้องเสียเงินนะครับนำที่ อ่าเป็นฝาขวดเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ เอามาไว้สำหรับลับมีดนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามครับ กดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ